นะครับ ฝ่ายแดงคมปฏัก อ.อัจฉริยะครับเจ้าของแชมเปี้ยนครับก็นายพงศธร เรืองน้อยนะครับ25 ปีจากสงขลาดีกรีก็แชมป์มวยรอบ 4 เงินล้านรวมถึงเป็นแชมป์วายูเส้นนี้แหละครับ130 ปอนด์ แล้วก็หัวหน้าคณะก็เสียเล็กจันลการนะครับมีพี่เปิ้ล นครเป็นผู้จัดการนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อม
เส้นนี้แหละครับ130 ปอนด์
ควบคุมคุณภาพ
หัวหน้าคณะเสียงหล่อเสียเล็กจันลการ
ปึกแน่นอนครับค่ายนี้
นครนักชกในดวงใจโคตรมวยสารคามนะครับอย่างแสนชัย PK แสนชัย muaythai ยิม60 ครั้งชนะ50แพ้10 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ เจ้าธนูเพชร บอลุ่งโลดนะครับ
ควบคุมคุณภาพโดยอาจารย์
ก็สิบโทครับ ปึกแน่นอนครับ
มาเล็ก
นะครับทิ้งน้ำหลอดในดวงใจโคตรมวยสารคามนะครับ
23 นักชกจากจังหวัดสตูล
แสนชัย muaythai ยิม
ดีกรี
60 ครั้งชนะ50แพ้10ครั้ง muaythai โลก
ฝ่ายแบนตัมเวท
ปัจจุบันก็เป็นตัวแทน
ธนูเพชรชาติไทยด้วย
บอลุ่งโลดนะครับ ก็สุเมธซื่อสัตย์บงกฎนะครับหรือว่านายหัวมิตรนคร
ดนมาเล็กนะครับน้ำหลอน
ร้อย 23 ปีครับวิสัยเป็นผู้จัดการ
จากจังหวัดสตูล
ได้รับการสนับสนุนจากท่านพลตรี
สภา
เฉลิมพร
รุ่นแบนตัมเวท
นะครับปัจจุบันก็เป็นตัวแทน
ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่
นักชกในดวงใจก็ยอดมวยเข่าในรุ่นใหญ่เลย
ซื่อสัตย์บงกฎนะครับ
หรือว่านายหัวมิตรนครวสังประภัย60 ครั้งชนะ50แพ้5แล้วก็เสมอ5ครั้งครับ
คู่นี้นี่ถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับน้ำเงินเคยชนะมาครับแต่ว่าไฟนั้นนี่มุมแดงคมปฏักต่อน้ำหนักให้2 ปอนด์นะครับ
ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกในดวงใจ
พี่เปิ้ล
ยอดมวยเข่าในรุ่นใหญ่
แล้วก็ไปเขาดาวที่สงขลากันครับในศึก
ก็คือ ประ
มาตุภู
60 ครั้งชนะ50แพ้5แล้วก็เสมอ
ท้ายปีเลยนะครับศุกร์ที่29ธันวาคมครับเราไปเจอกันที่เวทีมวยชั่วคราวครับแต่ว่าไฟนั้นนี่มุมแดงคมปฏักต่อน้ำหนักให้2 ปอนด์นะครับสถิงพระจังหวัดสงขลาครับโอ้โหคู่มวย
พี่เปิ้ล
เดโชสมรักน้อยครับต่างศึกมาอีกแล้วครับไปเขาดาวที่สงขลากันครับในศึก
เดช
มาตุภู muaythai เปิดหัวด้วยแหลมโพกับ
ส่งท้ายปีเลยนะครับ
ศุกร์ไม่ดูไม่ได้ครับในศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยชั่วคราว
มาตุภู muaythai
ศุกร์ที่29 ธันวาคมนะครับอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
นี่นะครับรายการนี้โอ้โหสุดเลยนะ
เดโชสมรักน้อยครับต่างศึกมาอีกแล้วครับ
นี่นะครับ
แปะยิ้มเพชรเดชมังกรเหล็กเดชเพชรคู่2เปิดหัวด้วย
โบ๊ทนะครับ
โพกับจากัว
ประธานบริษัท
ไม่ดูไม่ได้ครับ
โปรโมชั่นนะครับ
ในศึกมวยมันวันศุกร์ศึก
มาดูคู่นี้นะครับ
ไทยศุกร์ที่
แชมป์ของทูยูนะครับ
ธันวาคม
ในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท
ที่สงขลากันครับ
ในพิกัดน้ำหนัก130โอ้โหสุดเลยนะน้ำเงินมวยมันให้ท่านได้ชมเลยนะครับนี่เลยครับทางชูชีนะครับอุทัยทัพอาสามันดรช้างนะครับโบ๊ทนะครับณัฐเดชประธานบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับเสียนาวมาดูคู่นี้นะครับ ธนูเพชรครับ
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพลุงโลดนะครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับ คมปฏัก อ.อัจฉริยะครับป้องกันแชมป์ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ130 ปอนด์ครับช่อง True for You ของเรา เจอกับธนูเพชรบอรุ่งโรจน์ครับ วันนี้นี่โอ้โหมวย ไม่รู้พลิกกี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับน้าหมิง
โอ้โห แล้วก็คู่นี้ก็สวยด้วยนะครับ คมปฏักแดงนะครับอัจฉริยะน้ำเงินธนูเพชร ว.สังข์ประไพ ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท แล้วก็ป้องกันแชมป์ของฝ่ายแดงด้วยนะ คมปฏักนี่มาจอมเตะนะครับจอมเตะน้ำเงินธนูเพชรดาวรุ่งดวงใหม่ ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์หรือว่าสมัยก่อนเขาบอกว่าจูเนียร์ไลท์เวทจูเนียร์ไลท์เวทก็130เอาซ้ายไปคมปฏัก ใครต่อยคมปฏักนี่ มืออย่าตกนะแต่มีลูกลักไก่เอาแทงไปทีหนึ่งคมปฏัก ธนูเพชรติดอีกติด แม่เสียโบทนี่โอ้คู่มวยมาแล้วนี่แฟนชื่นชอบเลยนะครับเอาซ้ายสวยธนูเพชร จับไปคมปฏักโต้คืน
นี่ครับ มา ปักใต้ดาร์บี้แมตช์ครับสงขลากับสตูล เดี๋ยวว่าเป็นมวยเก่งของภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่แหละครับ ข้อมูลจากคุณออสนะครับอย่างที่แจ้งไว้ไฟแดงนี่เคยพลาดท่าแพ้มานะครับแต่ว่าวันนั้นต่อน้ำหนักให้1 ปอนด์วันนี้น้ำหนักเท่ากันครับว่าเรื่องน้ำหนักนี่จะเป็นตัวแปรมีผลหรือเปล่าครับ
แล้วก็มีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยนะครับ คมปฏักก็ประเภทจงอางหวงไข่ครับธนูเพชรก็วันนี้จะขโมยไข่ได้ไม่ได้ครับแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนช่องทรูนี่ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องเลยนะครับ วงในไล่แขนหาเหลี่ยมจับตีเข่ากันอยู่นักเลงเข่าทั้งคู่มาดูซ้ายครับดึงหลบสวยครับ
นี่เลยครับป้องกันในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับฝ่ายแดงคมปฏักน้ำเงินธนูเพชรวันนี้แฟนเอียดเลย แน่นเอียดเลยนะครับวันนี้ทุกตารางนิ้ว นี่แน่นขนาดเลยนะครับ อ้าวฝ่ายแดงคมปฏักแล้วก็มวยอย่าลืมว่ามวยสากลนะนี่ของโปรโมเตอร์นะครับคุณเปียรัตน์วชิระรัตนวงศ์ครับ
ครับคู่เอกศึกสายเลือดอย่างที่เรียนไว้ครับนัดใหญ่นัดใหญ่ CPF มวยมันสนั่นโลกอ้าวหมดยกก่อนครับหมดยกที่2พักครู่เดียวครับ มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่0860 2 ตอง8ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับ ในยกที่ 3 คู่เอกนำรายการของเราครับช่วงถ่ายทอดทาง True for You ช่อง 24 คมปฏัก อ.อัจฉริยะแชมเปี้ยนนะครับ130 ปอนด์ช่อง True for You เจอคู่ปรับเก่าธนูเพชรบอรุ่งโรจน์หรือว.สังข์ประไพครับวงในตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการธงชัยทองเสวกก็แยกครับ
อ้าวป้องกันแชมป์นะครับของทูยูในรุ่น130 ปอนด์ซุปเปอร์เอาเตะขวาเข้ากลางหลังเลยนะครับธนูเพชร นี่นะครับ ต่อยไป นึกถึงโตโยต้าต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์อ้าวขยับไปอีก คมปฏักซ้ายไปสวยธนูเพชรแทงมาคมปฏักตีไป ปล้ำไล่แขนเอ้าคมปฏัก มาธนูเพชรกับแทงเอ้าแทงไปคมปฏัก ธนูเพชรติดอีก อย่าอยู่นอกนะครับมือไม่ตกด้วยนะธนูเพชรซ้ายไปเอ้ามา โยนทอดแหล้มไปเลยนะครับคมปฏัก
นี่ครับ เสียบบายคมปฏักธนูเพชรยังไงครับ เสียบเหมือนกันธนูเพชร คมปฏัก ท่านโอ้โหหลุดครับแข้งนี้
ใกล้ๆครับปักหลักกันดวลเข่าดวลโอ้โหนี่แหละครับมาแกมีเหลี่ยมแล้วก็ใช้ข้อแขนครับหักล้มลงไปครับคมปฏักชนต่อมาตีมาเอาแม่พยายามจะชิงหาเหลี่ยมจับคอให้ได้ครับ
เอา มาจัดแบบนี้นี่แฟนซิซ่าเลยนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชนี่อ้าวล็อกไว้ นี่ครับเข็มขัดในรุ่น130 ปอนด์ของทูยูด้วยเอาแทงไปคมปฏักซ้ายไปคมปฏักอีกธนูเพชรการอย่าตกนะการอย่าตกนะแทงไปคมปฏัก ธนูเพชรไล่มาแทงซ้ายมา ล็อกไว้แม่ดรช่างให้กันลุ้นเลยเอา ขยับอีก ติดไปติดไปติดไปธนูเพชร เอาปัดมามา ซ้ายสวยของคมปฏักธนูเพชรตัดขาเอาล้มไปคมปฏัก
โอ้โหนี่ครับ มาชิงจังหวะกันน่าดูเลยครับคู่เอกของเรา เสียบบายคมปฏักธนูเพชรเสียบคืน ซ้ายซ้ายสองแข้งมานี่แหละครับ โอ้โหโดนเกี่ยวล้มไป 2-3 ครั้งแล้วครับยกนี้คมปฏัก ธนูเพชรตั้งเอาคืนทันควันเลยครับโอ้โห
ล้มได้ก็ลุกได้หักเอาคืนเหมือนกันนะครับคมปฏักในช่วงท้ายปลายยกที่ 3 ครับแข้งขวาไป วงในรวบเข้ารวบแหมมันใกล้เชือกใกล้เชือกตีได้ไหมขวางก่อนจากครับให้น้ำแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาซัดกันยก 4
คมปฏักนี่ตามเลยเอ้า วัดดวงเลยนะครับติดอีกเอ้าซ้ายไปธนูเพชรหาเรื่องอย่างเดียวนะครับยกนี้ล็อกตีไปธนูเพชรคมปฏักแทงขาไว้ธนูเพชรตีไป มาดูดิโยกสร้างจังหวะเอาขวาไปซ้ายโอ้โอ้โอ้เกือบเกือบเกือบ
โอ้โหนี่ครับเผลอไม่ได้ครับคมปฏักมาจอมเตะก้านคออยู่แล้วครับ โอ้ดีที่แม่มันไม่หนักไม่แรงมันกลางๆเอียงนิดๆเอียงนิดๆแต่ตอนนี้ฟื้นแล้วฟื้นแล้วโอ้โห
ฟื้นแล้วลุกขึ้นมาก็ต้องเอาคืนครับโอ้ยโดนเตะก้านคอไปครับอ้าวเซลงงางมาวงในวงในพยักแข้งขวาครับของคมปฏักธนูเพชรก็ชนอย่างเดียวทอทหารอดทนครับ
อ้าว การอย่าตกนะธนูเพชร อ้าวตีไปไหนใช้ได้เสียบไปเสียบไปคมปฏัก ธนูเพชรซัดไปแทงมาคมปฏัก แทงมาธนูเพชร ล็อกไว้คมปฏัก มา เสียบไปธนูเพชรยันมาอีก มาวัดดวงเลยนะครับ
โอ้โหดูวันนี้ครับมวยมันสนั่นเมืองเพชรยินดีบวกพอละบุญนัดฉลอง birthday เสียน้องคุณวิรัตครับดูครับมามวยมันอย่างนี้ เอ้าเตะเข้าไปธนูเพชร
แข้งซ้ายครับของคมปฏักธนูเพชรก็ฟื้นแล้วก็พยายามจะเร่งเอาคืนครับโค้งสุดท้ายปลายยกที่ 4 อีกเกือบเกือบ1 นาทีครับ
นี่นะครับแม่มวยออกมาแบบนี้แล้วโอ้โหแฟนมวยศีรษะทั้งเมืองเสี่ยโบ๊ทในเด็กปลื้มใจเลยจัดอย่างนี้นี่แฟนชื่นชอบเอาติดไปไล่ไป แม่ธนูเพชรแทงไป คมปฏักเสียบมา โอ้ เฮไปเฮมาตลอดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้พลิกอุตลุดเลยคู่ไหนคู่ไหนนี่พลิกตลอดติดไปธนูเพชรแทงมาคมปฏัก คมปฏักอาศัยเอ็มนี่อาศัยอ่อนอ่อนอ่อนเอาตีไปเน็บไปธนูเพชรก็ตีด้วยนะครับปลายยกแล้วเหลืออีกนิดเดียว ไม่รู้ว่าเข็มขัดนะครับ จะอยู่กับใครในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท130เอาบุกนะครับเอาธนูเพชร ตีไป อีกนิดเดียวนะครับใกล้จะหมดยกที่ 4ขยับไปอีก หมดยกที่ 4นะครับ
ในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายขอบคุณน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับน้ำจิ้มรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจเจปอสาวหน้าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้มเจเจขอขอบพระคุณครับเอาตามกันต่อเลยครับยกสุดท้าย
3 นาทีสุดท้ายจะเป็นเกมของใครครับคมปฏักป้องกันแชมป์130 ช่อง True4U กับธนูเพชรมายกนี้ได้รู้ผลครับ
แม่ต่อยกันสะใจเลยนะครับสะใจคุณนายผู้ว่าเลยเอ้า เดินติดไปอีกติดไปอีก นี่นะครับเดินตลอดนะครับธนูเพชร โอ้โห คู่นี้ป้องกันแชมป์ของทูฟยูด้วยในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท เดิน ธนูเพชรเดินอีกคมปฏัก แม่อาศัยเหลี่ยมไปไปธนูเพชรไม่รู้ว่าอย่าซุดอย่าล้ม อย่าแผ่วนะครับ เสียโบนนี่ออกคู่มวยมาแล้วนี่แฟนชื่นชอบทั้งเมืองเอาบุกหนักบุกหนักตีไปธนูเพชร แม่แต่ว่าคมปฏักแกกันเลยนะครับ อาศัยนี่ ลูกอ่อนอ่อนนิดนึง ออกข้างเป็นอ้าวซ้ายไปธนูเพชรตามบุกหนัก แม่แต่ดูดิแกไขว้ไว้เลยอ่ะทางคมปฏักนะครับ
ครับนี่ครับ ตอนนี้ ทางมุมน้ำเงินบอกเดินอีกนิดนึงธนูเพชรเดินเล่นไปอีกหน่อยนึงโอ้โหแต่ว่าคมปฏักครับว่าไม่เบียดไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้ อาจารย์ธงชัยทองเสวตดึงแกะแยกออกมานี่ครับมหาบัณฑิตป้ายแดงเลยนะครับอาจารย์ธงชัยทองเสวตเพิ่งรับปริญญาโทครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต นี่ครับจากเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับแสดงความยินดีกับเป่าธงชัยทองเสวตด้วยแต่ว่าตอนนี้มาแล้วอีก1 นาทีครับมาหมิง
อ้าวเริ่มเฮมาอีกอ้าว ไฟแดงนะครับคมปฏัก อ.อัจฉริยะน้ำเงินธนูเพชร ว.สังข์ประไพชนอย่างเดียวธนูเพชร มาแต่ว่าคมปฏักแกก็ อาศัยออกข้างไปเรื่อยนะครับไม่ปะทะไม่ปะทะ ธนูเพชรชนอีก วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยแทงไป คมปฏักแกล็อกไว้ล็อกไว้ เวลาเหลืออีกไม่เกิน40 วินะครับ คู่นี้ป้องกันแชมป์ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของทูฟยูด้วยนะครับในพิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือคมปฏัก อ.อัจฉริยะน้ำเงินธนูเพชร ว.สังข์ประไพ ธนูเพชรฝ่ายเดินอีก เหลือนิดเดียวนะครับใกล้จะหมดยกสุดท้าย การไม่ตกแล้วนะครับคมปฏักออกไปใช้พื้นที่ภายในเวทีให้เป็นประโยชน์นะครับออกไปนิดนึง นี่นะครับ ใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วอ่ะ แม่ ทางธนูเพชรก็ ไม่เดินแล้วครับ คมปฏักออกไปหมุนไปหมดยกสุดท้ายนะครับแม่ ต่อยกันแบบสมศักดิ์ศรีเลยนะครับคู่นี้ป้องกันแชมป์ของทูฟยูนะครับในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ
คะแนนในมือออสครับ
เอาละครับนี่เป็นการให้คะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ กรรมการท่านที่1ครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว ให้แดง49น้ำเงิน48ครับ กรรมการท่านที่2ครับกรรมการอรัญนุชกลางครับให้แดง49น้ำเงิน48ครับและก็กรรมการท่านที่3นะครับกรรมการธีรวุฒิศรีละครมองไปในทิศทางเดียวกันครับให้แดง49น้ำเงิน48แชมเปี้ยนอยู่ที่เดิมครับ
แชมป์อยู่ที่เดิมแล้วก็แก้มือล้างตาได้สำเร็จนะครับช่วงนี้ได้รับเกียรติจากดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับรองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์มอบเข็มขัด